เพื่อนๆครับ ต้นยางที่เคยกรีดสอยนะครับกรีดสอย กรีดมุนเอเล่นะครับ กรีดมุนเอเล่แล้ว สามารถที่จะกลับมาฟื้นมามีน้ำยางได้ไหมนะครับสามารถที่จะกลับมาเป็นยางที่มีอนาคตได้ไหมนะครับคือยางนี่กรีดอ้อมหมดแล้วนะครับ กรีดอ้อมหมดแล้วว่าพ่อกรีดบาดพร้อมนะครับกรีดบาดกรีด มุนสัมมปีมาปล่อยเนาะครับเนาะอ่า นี่ กรีดบาดสัมมมุนสัมมปีมาปล่อยเนาะอ่าอันนี้อ่าเบิ้งอีกครับ ต้นนี้ยังสิอันนี้ก็ เปลือกใหม่นะครับนี่เปลือกใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับอันนี้ผม ภาพพี่น้องมาเบิ้งว่ามันสามารถ ขึ้นมาให้มีเห็ดมีน้ำยางได้บ่หะนะครับนี่เห็นบ่ยางลักษณะยางกรีดปาดมุนมาเลย นะครับ นี่ตัวอย่าง อืม แล้วหน้าลางพอแล้วมันออกดีมาเปิดหน้าเทิงมันก็บ่ออกแล้วนี่ย่ำแรง นี่ ครับ ยางนี่เห็นมุนหมดแล้วละมันนี่เฮามาซ่อมเฮามาปัวเอานี่ ครับนี่ อ่าดีก็โค่นทิม <laughs> ดีก็โค่นทิมเขามาถามซื้อแล้วบ่ขาย ครับเกือบขาย อันมาบอกราคากันมันบ่ได้ราคากันก็เลยบ่ได้ขาย เนาะก็ถือว่าเป็นโชคดีของเฮานำนั่นละ อ่าเบิ่งครับนี่ ยางกรีดมานี่แล้วครับมูลสัมปปีมาปล่อยมาแล้วครับ งวดบางยานี่หามีดก็ได้อยู่ สามร้อยกว่าโล สามร้อยเจ็ดสิบนะครับ ช่วงหน้าฝนบางยานช่วงหน้าฝนที่ว่ามัน อ่ามีน้ำมีนวลก็ได้อยู่เทละหาหกร้อยกว่าโลอยู่อ่ายาง สิบไร่นี่ก็ได้สิบไร่ก็เลี้ยวเบิ่งสภาพยางนะครับห่างๆนี่ <laughs> สิบไร่ห่างๆนี่ มันเป็นยางงามนะครับนี่ยางขีดินหน้า อืม เอาฟื้นได้อีหลีครับฟื้นได้จริงๆนะครับแต่ต้อง รู้จักวิธีการฟื้นนะครับ มันก็มีฟื้นเร็วกับฟื้นช้านะครับเฮาอยากเลือกแบบไหนก็แล้วแต่เฮาครับถ้าอยากเลือกฟื้นเร็วครับใส่น้ำตาลทางด่วนใส่กรดอะมิโนครับซอยมัน ยี่ห้อยังบ่สำคัญนะครับขอให้เป็นน้ำตาลทางด่วนขอให้เป็นกรดอะมิโนสิบแปดชนิด นะครับใส่ยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อราป้องกันโรคป้องกันราให้มันนำ ครับเดี๋ยวมันก็ฟื้นดอกกลัวเอาเด้อผู้ใดมียาง อย่าไปตัดลงเตาเด้อ